อ๋ออันนี้เนื้อส้มเหรอที่ลูกวันนั้นอ่ะไปไม่ได้
จ้ะ
เมล่อนครับเมล่อน
ก็เพิ่งไปเอามาเมื่อคืน
ฮะ
เพิ่งไปเอามาเมื่อคืนนี้เขาเอาเพื่อนเอามาให้
เอาเหรอ
ถ่ายหน่อยนะครับ
เอาเลย
<laughs> ป้าเมเมล่อนนี่ป้าเอาเอามาจากไหนเนี่ยฮะ
สุพรรณค่ะ
อ๋อนึกว่านึกว่าปลูกเอง
ไม่ใช่ค่ะไปรับจากสุพรรณ
อืม เมล่อนครับ กิโลเท่าไหร่นะ
แปดสิบค่ะ
จะมีสองสีนะครับสี สีเหลืองกับเขียวเขียว ชิมครับชิม แบบนี้แบบกรอบ หวาน ส่วน แล้วกัน ชิมอยู่ <laughs> ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างชิม <laughs> คนชิม
ชิมเลย
อันนี้แถบเขียวมันจะฉ่ำหวานฉ่ำเห็นแล้ว
กินสองสีนี้ก่อน
อืม
อ่า
อ่าวิธีชิมป้าบอกชิม <laughs> ชิมยังไง
กินเขียวก่อนแล้วมันหวานมากกว่าแล้วเดี๋ยวจะกินอันอื่นจืด
อ๋อ อืม มาซื้อไปวันก่อน สามลูกนะ ติดใจมาใหม่ <laughs> เมื่อวานผมก็มานะ
ค่ะ ก็อยู่นะ
ไม่ผมมาค่ำหน่อยอะ
อ๋อ
ประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆแล้วมั้ง เลย
ก็พอดีไปเอาของ
อืม เอาแต่สีส้มนะ
อันนี้อยู่สายหนึ่งนะฮะสายหนึ่ง พุทธมณฑลสายหนึ่ง
กินสีเขียวก่อน เดี๋ยว
สีเขียว
สีเขียวจะเป็นพันธุ์ในเนี่ย ไม่กรอบใช่ไหมสีเขียว
ไม่กรอบแต่อร่อยมาก
อ๋อ
หวานฉ่ำ
มันหวาน
สีเขียว จะไม่กรอบนะครับหวาน อืม
เนี่ย
แล้ว ลูกไหน
สองลูกนั่นน่ะ
เอาสีเขียวไหม
ก็สีเขียวกินแล้วไง ชอบสีเขียวอยู่เหรอ
ไม่ผมนึกว่าป้าไอ้ปลูกเอง
อ๋อไม่ค่ะ
เผื่อเผื่อได้ไปสวน
ไปรับเขามาค่ะ
อืม ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ไม่อ่ะเพราะว่ามีคนป่วย
อืม อืม
ต้องพรุ่งนี้ก็ต้องพาไปฟอกไตตอนเช้าแล้วถึงจะกลับมาขาย
ครับ
อืม
จันทร์พุธศุกร์ตลอดเวลาไม่มีเวลาได้ไป
อืม ครับ
อืม
แต่แต่ส่วนมากจะมาขายที่นี่ใช่ป่ะฮะ
ค่ะที่นี่ที่เดียว ถ้าไม่อยู่ก็คือไปเอาของ
อ๋อครับ
สีเขียวเอาไหมคะ
มันหวานอยู่แต่ชอบกรอบอะค่ะชอบแบบกรอบ
สี่ลูก
สี่ลูกสี่โลห้าโล เกือบห้า
ห้า
กิโลเก้า
โล
สี่โลสี่โลเก้านะครับโลโลแปดสิบ ขับรถออกมาพอดี จะมาดูบรรยากาศนะ บรรยากาศช่วงปีใหม่
เป็นของฝาก
สามร้อยเก้าสิบ
ใครยังไม่มีของฝากมาได้นะเมล่อนญี่ปุ่น <laughs> อยู่สายหนึ่งฮะ
เท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบตัวส้มไม่ชอบเหรอคะมันก็กรอบเหมือนกันนะ
เกือบห้าโลสามร้อยเก้าสิบสองนะครับ
อะไรนะคะ
ส้มนี้มันก็กรอบเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อืม ทำไมทำไมลูกมันสีไม่เหมือนกันนะมันก็
ไม่เหมือนกันสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นี่ก็เขียวเหมือนกันแต่คนละพันธุ์
มันมันเหมือนกับแคนตาลูปไหมฮะ
ตัวนี้จะเหมือนแคนตาลูปแต่จะอร่อยกว่า ตัวนี้เพราะผิวเรียบเหมือนกันแต่แคนตาลูปสีอ่อน
เกือบห้าโลฮะสี่โลเก้าสามร้อยเก้าสิบสองบาทครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ไปไหนลำบากนะ เดี๋ยวจะพยายามหาคลิปนะครับเพื่อจะได้ทุกคนได้ดูนะครับอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด ติดตาม ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยด้วยครับใครที่ยังไม่กดครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บครับไปกันแล้วครับสวัสดีครับ